ปูออ ฮอล่อหมอฮอต้อนอผาตอ ออค่ะกำในเฮาขามาโดยตอนพึกหลูมันนะคะเนาะตอนพึกหลูเอใส่แค่นะคะเนาะอ่านจำกันค่ะเนาะ ปาที่สองยักปู เอเสอาแค่จำนาอ ปูอ เอเสห้าแค่ยักจำฮอเอเสลาแค่จำเตอล่อฮอล่อเอเสมาแค่หมอเอเสห้าแค่ยักจำฮอหมอฮอเอเสตาแค่จำเตอต้อ เอเสนาแค่ยักนอ ต้อนอ ผาแค่ยากผาเอเสตาแค่ตอ ผาตอ ปูอ ฮอล่อหมอฮอต้อนอ ผาตอ อาตังขัดแกนยากอีเอเสงาแค่ยักจำงอเอเสจ้าแค่จำนาจอ อีงอจอ เอเสจ้าแค่จำนาจอเอเสลาแค่จำนาลอเอเสนาแค่ยากนอ จอลอนอ ยาแค่ยากยาเอเสป้าเป เอเสมาแค่จำนามอ ยาเปมอเอเสปาแค่ยักจำปอซาตุสองสูว่าแค่ยักจำวา ปอสูวาเอเสตาเต เอเสปาแค่จำนาปอยาตุสองยักอยู่ เตปออยู่ อีงอจอจอลอนอยาเปมอปอสูวาเตปออยู่ เอเสมาแค่หมอยาแค่ยาปาตุสองยากปูเอเสกาแค่สำนากอ มอยาปูกอ เอเสหาแค่ยักจำหอมาแค่สำนามามาแค่สำเตอมาเอเสลาแค่ยักจำลอหอมามาลอ มาแค่สำนามาหาแค่หาเอเสตาแค่สำเตอตอเอเสปาแค่ปอ มาหาต่อปอ ว่าที่สองว่าเพชรสำนาโวเอเสตาแค่สำนาตอ มาแค่สำเตอมาเอเสลาแค่ยักจำลอ โวตอมาลอเอเสมาแค่หมอยาแค่ยา เอเสปาแค่สำเตอปอ ว่าที่สองว่าเพชรจำนาโว มอยาปอโว มอยาปูกอ หอมามาลอ มาหาตอปอ โวตอมาลอ มอยาปอโวออค่ะอันนี้ก็ได้เป็นตอนพึกรู้อีใส่แค่นะคะเนาะก็มีหลายๆก็นะคะเนาะถามเข้ามาว่าเฮ็ดสังแลจึงไหนในเป็นห้องว่าแค่นะคะเนาะเฮ็ดสังแล ยังตึกสอนอันอันในอยู่นะครับเป็นแค่เนี่ยค่ะเนาะมือขาเฮียนนั่นนี่ก็ขาก็เลยอ่าเฮียนมาอ่าหมอสอนเขาเขาก็สอนมาว่ามันอ่านว่าแค่เนี่ยค่ะเนาะอันนี้ก็มันก็มีหลายๆก่อนะคะเนาะก็เฮียนมาเหมือนกันเนี่ยค่ะเนาะเหมือนซึ่งหนังกาแค่กาก็วันเดียวว่ากาอากาเห็นนะเนาะอันนี้ก็มันก็อ่านหลายๆเมียวเนี่ยค่ะเนาะบางก็ที่เฮียนมาเหมือนกันก็เขาก็ที่ว่าแค่ในมันเป็นตั้งมันจะห้าในเนาะขาคนฮู้ที่เต่งค่ะเนาะเขาก็เฮียนมาจังไหนค่ะก็สอนจังไหนค่ะเฮียนกว่าเย้าเขาจะป่องใจจึงหื้อนี่ก็แค่นดอส่งข้อความเข้ามานะคะเนาะตั้งข้อความก็ไลตั้งแต่คอมเมนต์ก็ไลนะคะเนาะก็ปันตั้งหันถึงเข้ามาไลนะคะเนาะแล้วก็ทางลองนึงฝากพี่น้องเขากดติดตามนะคะเนาะกดไลค์กดแชร์ปั่นข่าวเขาว่าพี่น้องเขาด้วยช่องดังไหลก็เย้านะคะเนาะก็ย้อนให้พี่น้องเขากดติดตามกดถูกใจกดแชร์ปั่นเอ็นนึงนะคะเนาะปันตั้งหันถึงเข้ามาไลค่ะตอนถามวันเมื่อในก็เทอ่าคือลืมของนายก่อนค่ะมาซุ่มกูก็ค่ะ